โอเค เสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฝังลงไป เขียงวะเนี่ย
เป็นแบบชับชับชับมันนี่ไปซะนะ
สวัสดี EP ที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับ EP 2 นะคะ อยู่กับช่องน้องหอมเดอะซันนะคะ ตอนนี้ก็ถ่าย เขากำลังหล่อเสาปูนนะคะ เทเสาปูนบ้านนะคะ นี่คือตากล้องเสื้อดำตัวสวัสดีหน่อย <laughs> นี่ก็กำลังเทเสาบ้านนะคะ เขาก็ช่วยกันแบบต่อไปแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ คือที่ไม่รู้ว่าจะเหมือนที่ไทยไหมเนาะ ที่เนี่ยเขาจะช่วยกันแบบนี้นะคะ พี่ๆน้องๆ แต่ว่าเราจะมีคนสร้างบ้านนะคะ เป็นเหมือน เขาเรียกยังไงอะวิศวกรเหรอ เขาเรียกอะไรนะ คนที่เขาสร้างบ้าน แต่เราก็มาช่วยเวลาเทปูนนะคะ ถ้าหลังจากเทปูนเสร็จ หลังจากนั้นเขาก็จะทำกันเองนะคะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันเทปูนจะได้เสร็จเร็วๆเนาะเดี๋ยวเขาก็จะเอาอะไรใส่เสื้อใส่นะคะ เอาเสื้อน้องหอมกับเสื้อตะกล้องใส่ เขาจะทำอะไรไม่รู้ นี่คุณป้าเอาเสื้อ คุณป้าเขาก็เอาเสื้อนะคะ จะไปใส่ อ๋อ เขาจะทำแบบพิธี เดี๋ยวน้องหอมจะเข้าไปดูใกล้ๆนี่เขาก็จะใส่เสื้อใส่อะไรแบบนี้นะ นี่ก็คือพิธีของแบบเจ้าของบ้าน นี่ก็พบกับน้อง <laughs> วิ่งหนีเร็วมากนะคะ น้องเก่งฟองนะคะ อ๋อ น้องเก่งพองไม่ใช่น้อง เออ ใช่ใช่น้องเก่งหอมหรือเก่งฟองไม่รู้นี่ แอบหนีเลยนะ เห็นกล้องนี่วิ่งหนีเลยทุกคน พี่น้องเยอะมากนะคะ ช่วยกันนะคะ ทำไป2เสาก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ว่ามีอะไรตรงบ้านด้านหลังนะคะ นี่คือเทใส่เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็กำลังทำเสาต่อๆไปทุกคน มีเยอะมาก มี 12 เสานะคะ บ้านน้องหอมทำ12 เสา นี่คือเทเสาทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ก็น้องเอีย
นี่เขากำลังเดี๋ยวเราค่อยไปดูหลังบ้านนะเดี๋ยวเราจะทำพิธีมัดเสาบ้านนะคะ ผ้าแดงเสื้อเจ้าของบ้านนะคะ เสื้อน้องหอมกับตากล้องนั่นแหละทุกคนผ้าแดงผ้าอะไรหน่ออ้อยหน่ออ้อยนะคะเป็นหน่อของต้นอ้อย กำลังจะมัดนะคะนี่ พี่น้องเยอะมากทุกคน นี่คือเสื้อน้องหอมนะคะเขามัดเสานี้ เสื้อของตะกล้องมัดเสานู้นนะคะมันเป็นพิธี ผ้าขาวผ้าแดงนะ
เปิดเครื่องเจ้าไปมา
พัด สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> เขาจะมัดแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูมัดทางนู้นก่อนตะกล้องมัดก่อนละตะกล้องทำอะไรคะ ตะกล้องทำอะไร
เอาอันนี้ใส่ตั้งหน่อย
เป็นนะ
มัดหัวนะฮะ
เปลี่ยนละเปลี่ยนแก้วยังเขาอันเดียว เอาไม้สมมติละมัดอ่ะ
มัดเสาบ้าน
ก็แพ้จานหนึ่งก็แพ้จานหนึ่งกลับมาใส่ที่รักก่อนละ
นี่ฮะ
เสาบ้านนี้เขามัดแล้วก็ฝังเลยใช่ไหมตัว
ไม้ชมอนมีหัน
เขาเอาฝังด้วยใช่ไหม เอาฝังกลับบ้านเนาะ ก็คนละเสานะคะของตากล้องเสาหนึ่งของน้องหอมเสาหนึ่งนะคะ เอาเสื้อของเรานะคะกับไม้แดงไม้ขาวนะคะเป็นเจ้าของบ้านก็ฝังไปในบ้านนะ กำเขาก็มัด
กำน้ำมาตัวนกคอย
กำแบบมัดของสูเย่ากันไหนเขาก็กำมัดของเขา
มาหนึ่งก็ขาย
น้องพัดนะคะเดี๋ยวให้น้องพัดหยิบกล้องให้น้องหอมแป๊บนึง
มันมาตัว มันมีเจียงนอนตลาดนะ
น้องหอมไปมัดทางนู้นดีกว่าไปพัดมาทางนี้
เอาเงินนี่แม่มันกันนะเอาเงินเนี่ย เอาปั่นแดงมาหรอเอาปั่นแดง
อันนี้คือเสื้อน้องหอมนะคะแต่กล้องมัดด้านนู้นนะคะมันจะมีเสากับ ขวากับซ้ายนะคะแล้วก็มัดคนละด้าน ใส่ยางแท่ง
น้อยโอ้ยข้างนอก
หนู อันนี้ใส่หน่อกล้วยหน่อกล้วย เดี๋ยวรอต้น
ไม่ไหวอ่ะ ไปอย่างไว้
<laughs>
ตัวเจนะ ตั้งอ่ะ
ใส่ทุกอย่างทุกคนใส่ทุกอย่างที่มีแน่นอน โอเค แล้ว เป็นกับกัน
มาหาเองเอาชี้ถึงบ้านของมัน
เฮ้ยจับหรอ มาที่ไก่แล้วทิ้งเลย
เรียบร้อยเอายักเตียงเตียงเดียว อาจารย์ที่เปียก ว่าเปิ้นจ่ายเอาตัวเตียงเตียงดีดี
โอเค เสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฝังลงไป เขียงวะเนี่ย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อน้องหอมนะคะ ส่วนด้านนี้ตรงนั้นเป็นเสื้อของตากล้องนะคะ นี่ก็จะเป็นของน้องหอม เขาก็จะทำแบบนี้ นี่ก็กำลังฝังแล้วนะ ฝังเสาเขาก็จะเทปูนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาไปดูตรงพุ่มไม้นั้นนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ ข้างในนั้น น้องหอมก็จะพาไปดูหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้าน นี่คือโรงสี เดี๋ยวก็จะประกอบโรงสีตรงนี้แหละ ก็ทำที่เก็บข้าวตรงนี้ บ้านน้องหอมก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแหละ เดี๋ยวจะทำบ้านหมาด้วยนะคะ บ้านพอตเตอร์ บ้านลูกๆน้องหอมนะคะ เดี๋ยวจะทำเล็กๆตรงหลังนี้ เดี๋ยวจะทำสนามหญ้าให้นะคะ ทำรั้วแล้วก็ให้น้องหมาอยู่นะคะ นี่คือหลังบ้านทุกคน จะมีไม้แบบนี้ เขาเรียกอะไรอะ ไม้ไผ่นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นที่เก็บเฟือง นี่ก็ใช่หมดเลย นี่เป็นที่เก็บเฟือง บ้านน้องหอมก็สร้างตรงนี้แหละทุกคน ตรงนี้นะ ก็ตรงนี้น้องหอมจะ พวกนี้ก็จะเอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะทำแบบล้อมแบบนี้นะคะ ล้อมตรงนั้นนะคะ จะเอาแบบมาอุดแบบนี้ก็ตรงนี้แล้วก็มาแบบนี้ จะทำเป็นสนามเด็กๆนะคะ ให้ จะทำสนามให้เด็กๆทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างในดีกว่า เขากำลังจะใส่เทเสาปูนเหมือนเมื่อกี้นะคะ ทุกคน เหนื่อยมากร้อนมากนะคะ ทุกคน นี่ก็แบบเอาเสาบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันด้านนู้นดีกว่า เอาค่ะ ก็จะเริ่มหล่อเสาที่2ที่3ที่4นะคะ แถวเสาที่4อ่ะ เนี่ยเป็นญาติพี่น้องเขาต่อแถวกันนะคะ คือจะหล่อเสานี้กับเสานั้นนะคะ นี่พี่น้องก็ต่อแถวกัน ทุกคน ไปแถวนี้แถวหนึ่งไปแถวนี้แถวนี้คือญาติพี่น้องหมดเลยนะทุกคนไม่ใช่คนงานนะคะ คนงานมีแค่4คนนะทุกคนเป็นแบบ คนที่เขาทำบ้านนั่นแหละ นี่ก็เป็นพี่น้องมาช่วยกันนะคะ
บางชิ้นมาเซ็งอ่ะ
ช่วยกันแบบนี้บ้านของเราจะได้เสร็จเร็วๆทุกคน เราก็ทำกับข้าวเลี้ยงเขานะคะ ที่นี่เขาก็จะช่วยกันแบบนี้แหละทุกคน ก็นี่ต่อแถวกันไปเลย รอทางนี้ รอทางนี้นะทุกคน เดี๋ยวน้องหอมก็จะเข้าไปบ้านน้องพัดนะคะ เขาเตรียมกับข้าวให้แขกให้ญาติพี่น้อง แล้วกำลังตักกับข้าวนะคะทำเป็นหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะช่วยกันทำ
สุกฉักเตะก็เหมือนนี่
นี่นะคะ
ที่กดถึงนี่ก็กล้า
นี่นะคะ
กูตัวมอหรอ
มีข้าวเหนียว ถั่วกับกะหล่ำอะไรนะผักกาดดอกโคนเนาะ นี่นะคะ ก็นี่ให้เขาปูตรงนี้นะคะ ให้เขาทานเนาะปูแบบนี้
มี
นี่ก็เป็นในบ้านน้องพัดนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ
ตั้งเยอะ จะนี่มือหรอ
มี2ที่ 3ที่นะคะ ตรงนี้เสิร์ฟแบบนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่มีโต๊ะนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ก็ให้คนงานกับญาติพี่น้องมาทานข้าวนะคะ เยอะมาก
ตัวให้โนสักคมเดี๋ยวนะ
เยอะแยะเลยทุกคน
ต้องจ้านะจ้านะป้า
เดี๋ยวน้องหอมจะไปดูพี่ที่ทำเหล็กข้างนอกก่อนนะคะ ว่าเขาทำเสร็จหรือยัง เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะมากินข้าวแล้วนะคะ ตักข้าวนะคะ เดี๋ยวน้องหอมก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่แบบทำเสาเสร็จนะคะ ทั้ง4เสาหรือ6เสาเลยไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะทำกี่เสานะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เมนูแรกนะคะก็จะเป็นถั่วกับผักกาดหมอกนะคะ ผัดรวมกันนะคะ เมนูที่2ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นใส่เอ็นไก่ นี่ทำเองหมดเลย นี่ก็ต้มยำขาหมู อันนี้คือต้ม หมักปักหม่นใส่กระดูกนะคะ แล้วก็อันนี้คือผักส้มดอง ผักส้มนะคะ ผักส้มดองก็มีตามนี้นะคะ ก็ กับข้าวเหนียวนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะคะทุกคน
กินตา ให้ทุกคนกินข้าว
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เทปูนเสร็จแล้วเนาะ ทำเสาเทปูนเสานะคะ เสร็จแล้วนะคะ1วันเนาะ <laughs> นี่นะคะ ทั้งหมดก็จะมีทางโน้น4นะคะ ตรงกลาง2เสานะคะ แล้วก็ทางนี้อีก4ก็รวมก็เป็น10นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็พี่ๆเขาก็ทำเสร็จแล้วนะคะกำลังกินข้าวบนบ้านนะคะ วันนี้ก็เสร็จไป1วันนะคะน้องหอมก็จะเอาน้ำร้อนกับชาขึ้นไปข้างบนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปเก่าให้เยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิป EP 3 คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ